สวัสดีด้วยนะครับ ผู้ติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ก็ค่ำนี้พามาดูตัวโรบินตัวหนึ่งครับที่เป็นตำนานอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าจะ สามสิบสี่สิบ ปีก่อนน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันมากครับ ก็เป็นตัวโรบินนะครับ อี ซี ศูนย์ สี่ อี เอ นะครับ หรือที่เรียกกันตัวหน้าหมูนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์จะเป็น สี่สิบ ซีซี นะครับ สี่สิบ ซีซี เป็นส่วนมากก็จะเป็นเขาเรียกหน้าหมูกันนะครับส่วนใหญ่ ก็ชุดนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับ ค่อนข้างสวยงามในตัวนี้ ใหม่เอี่ยมๆครับกริป ก็คาบงคาบูก็ยังใหม่นะนี่ใหม่หมดทุกอย่างครับ เครื่องนี้ยังไม่ลองสตาร์ทเลยครับ <laughs> ว่าจะลองสตาร์ทแต่ก็ยังไม่อยากลอง ก็ตัวนี้ได้เคลือบแก้วเซรามิกรักษาชุดสีเอาไว้นะครับ คือทำไมผมต้องเคลือบก็คือหนึ่งมันช่วยให้ชุดสีมันสดตลอดนะครับ เคลือบไม่ได้เคลือบเฉพาะด้านนอกครับ ด้านในด้วยนะครับ เซรามิกมีคุณสมบัติพิเศษด้วยคือมันช่วยกันความร้อนนะครับ ก็ด้านในเนี่ยครับ ส่วนมากพวกนี้มันจะโดนความร้อน ถ้าพวกนี้สีแท้โดนความร้อนก็มันจะด่างๆหน่อย สวยงามเลยครับ แล้วก็เป็นคลัตช์แท้นะครับ เชือกก็ขาวๆจั๊วๆก็โอเคประมาณนี้ครับ ก็เป็นเครื่องที่รุ่น สี่สิบ ซีซี นะครับ ในรุ่น สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็สวยงามอีกตัวหนึ่งครับ เลยเอามาให้ชมกัน นี่ครับรูปแบบอาจจะสมัยนี้น่าจะไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วครับ สำหรับตัวที่สมบูรณ์สมบูรณ์หน่อย ก็ค่อนข้างจะหายากครับ ก็โอเคครับ ก็ยังไงฝากติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ ทาง Max Mechanic นะครับผม สวัสดีครับ